ใส่ละคน
อยู่ในใจละที่น้ำก่อน
เอาคนคือสิอยู่ในใจ
พ่อก็ไปดี
หอมอีหยังป่า
นี่เด้
อีหยังล่ะนั่นน่ะ เอาคือหัวเขียวคือแมงวันแท้ โอ้
ผมเสียเด้อ
ฮะ
272
2772
0627ซื้อเข้าไป68ประตูลงเข้าไป
ปาด8ประตูเลยบ่
8ประตูตัวเฮา
ปาดย้อมสีใดนี่ผม สีหยังสีใบบักม่วง
ไม่หกง่วง ไม่ได้ละของ
<laughs> ฝันผู้ใดเข้าฝันให้ไปเฮ็ดสีผมสีนี่คือรอคักแท้
ว่าไม่ตัดหลายปีเด้อ
บ่อุ้ยหน้าก็ขาว
10 กว่าปีแล้วเด้อ
ปาดโอ้ยเฮ็ดสีผมสีนี่หน้าขาวคักเนาะ
10กว่าปีแล้วเด้อ ผมใบตองกล้วยผมมาตองกล้วย
ใบตองกล้วยอ่อนน่ะบ่
ครับครับ
อ๋อ
เอามากันแค่แหละ
มัก มังซั่น
มาจังสีนี่สีต้นไม้ไหมผมอยู่กับธรรมชาติ
โอ้ก็ธรรมชาติโพดมันก็กลมกลืนกันคักโพดเดี๋ยวย้อมปิดหยังนี่ย้อมปิดงอกบ่
บ่แล้ว
โอ้บ่มีผมงอก
ตั้งมักจังสีบ่มีเด้อ
โอ้บ่มีผมงอกโอ้ขอโทษขอโทษขออภัย
ตั้งมักสี อีกจังน้อยอีก10 นาทีก็สิล้างได้บัดนี้ก็สิทาแป้งไว้ด้วยได้บาดนี้
อีก10 นาทีก็สิล้าง ก็สิรอ
เมื่อนั่งกะลาดได้อินเดียได้บาดนี้
เอาหนังอินเดียหนังอินเดียบ่อินเดีย เขามีหนังใหม่อยู่บ่เพราะมันเขาเป็นโควิด
บ่เขาเอาหนังเก่ามาฉายเฮาบ่ได้เบิ่งเฮาบ่ได้เบิ่ง
โอ้เบิ่งของเก่า มักของเก่าบ่
คุณไปล้างบ้านคุณก็ตัดต้นไม้
เออไปบ่ไปนำดอก
ย่างงามย่างงาม
ไปหยังลูกน้องสิไปนอนหน้าดิมื้อนี้ลูกพี่ไปนอนเป็นหมู่แน่ลูกน้องย้าน
อีหลีติ
อีหลี
ก็ไปแล้วมีดีเด้อ
เว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
บ่ลงจริงลงก้อนติ
เออป๋าไปบ่
ไป
เว้าดีๆว่าป๋าบ่แม่นเสี่ยวดิหนูคิดต่อดิ
เอาเรื่องจริง โอ้ยเขาโตว่าเป็นน้องกันเด้อ
โอ้บ่
ไปเนี่ย
ป๋าคือเป็นตาซัง
ว่าเขา
ฮะ
มันเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดแล้วบ่ผู้ใดมาเฮ็ดให้หลายปานใดค่าสร้าง
แต่ใครแล้วล่ะมันเด้ อันบ่รู้จักใช้บัตรสังเวยได้ล่ะ
ลูกน้องจ้างเขาเจ้าอั่นยกมุ้งให้เขาเจ้าเอานำ15,000
ฮะโอ้แพงตัวนี้
บ่
ไว้ ค่าแรงติ
เออยก
ที่หลังถามนะที่หลังถามปลาแขกนะ
ถามแล้วลูกพี่บอกว่าจักพ่อจักแม่มันลูกพี่บางสิลูกน้องถามว่าจ้างสร้าง
บ่แม่นผมมีไรเจ้าเข้าใจไป
ไผสิรู้จัก
นี่มาแล้วถ้าเห็น
ลูกน้องถามว่าผู้ใดจ้างสร้างใดมามุงหลังคาให้จักพ่อจักแม่มันว่าซั่น
อันเขาบ่รู้จักเดี๋ยวก็ถูกจักมันสังเวยใช่มันสังเวย
หือ
ใช่มันสังเวยหูจักคนหมอตุ๋ยบ่เนาะ
บ่
หมอตุ๋ยก็จ้างได้มื้ออื่นมาเที่ยวในตุ๋ยได้ไง
เพิ่นเหมาเท่าใดนี่
แล้วแถมคือแถม จ่ายคือจ่ายเขาหูจักนี่คนนี้นี่อันนี้ฝน ถ่ายหินฝนตกถ่ายหินมันนี่ก็แล้วได้บัดนี้เตียงมันได้บัดนี้แล้ว
หม้องนี้สิเฮ็ดหยังนี่
เล่นไพ่ได้บัดนี้
เฮ็ดเล่นไพ่บ่
มันเล่นไพ่ตัวบาทนี่
โอ้จองขาหนึ่งเด้อป๋า ตีดัมมี่บ่
คอยตีแม่เสื้อใจเลยสู
ตีดัมมี่ฮึตีหยังฮึตีไปอั่นนอนเฝ้าอยู่นี่สั่งเหล็กมาสั่งหยังมาแล้วสิให้เขาเจ้ายกให้เขาเจ้าเฮาตะเท
ผมบอกสิ ย่านมันตีผมไปเด้อผมจะอยู่
มันสิเสียไปเด้อ
ไป
อย่าไปเด้อเด้อลูกน้องสิย้าน
โอ้ยหาขี้ตมมีบลสู
ขี้ตมอยู่ไส
โอ้ย จะบ้าหรือไงฉันเคยนอนมาหมดนั่นแหละ
บ่นอนอยู่
ที่เมืองนอกเฮ็ดเก้าอี้ต่อกันตัว
โอ้ยป๋าไปเป็นหมู่ลูกน้องย้าน
หูจักยื่นความพ้นสาผมก่อน
ใจบ่ดีสาผมไปเด้อส่วนลูกพี่แดงไปเด้อ
โอเค มันบ่
วิสกี้บ่
เอาแล้วเนาะ
เอาเนาะ
เอาเด้อ
เว้าดีๆเด้อว่ามันบ่แม่นเด็กน้อยคุยกันดินี่
เอาเรื่องจริง ก็มัน
จับมือ
ลูกน้องกันแน่นี่
เออเอาส่วนลูกพี่แดงไป
บ่ไอ้แค่ข้างอยากคงไปเพื่อกันได้วิสกี้
ยากันยุงเอาวิสกี้สีสำคัญ
ลืมแล้ววิสกี้
สีสำคัญวิสกี้
โอเค ผมดีไป 6 โมงแล้วบ่เพิ่นสิสระผมอาบน้ำเพิ่นสิไปมือลือเลยเข้าใจไป
เจอกัน
เจอกันพอดีปิดแล้วมาจอบเองน้ำมันมาเติม
เจอกันรับแซ่บ เออเจอกันเจอกันค่ำๆเจอกันส้นแก้ว
เจอกัน จักหน่อย
จักหน่อย
เดี๋ยวไปซื้อนี่ก่อน
บายบาย
กอกน้ำให้ลูกน้อยเฮ็ดขึ้นก่อน
จนเซ็กซี่เนาะอันกางเกงอ่ะนะขอลอง โอ้ยเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับผมมาพบพ่อกับพ่อหมูตกครกครับผมกับร้านส้มตำแม่หมูตกครกแล้วครับคนเก่าคนโก้คือเก่าครับผมพ่อหมูครับผม หลายคนอาจจะถามว่าพ่อหมูหายหน้าไปไสน้อบ่ลงคลิปจักเทีย กับแม่หมู ช่วงนี้ครับช่วงโควิดเนาะก็หยุดกันยาวตั้งแต่สงกรานต์หมดครับผมอัน FC ทุกคนก็ได้เนาะก็สิฮู้อยู่เนาะว่าโควิดโรคระบาดครับช่วงนี้ไผก็ย้านเนาะพ่อหมูบางคนก็ถามว่าพ่อหมูว่าซั่นก็บ่เห็นออกคลิปจักเทียว่าซั่น ออกอยู่ครับเนาะพ่อหมูก็ออกหวยของพ่อหมูล่ะก็อาจจะไปออกช่องของพ่อหมูแน่ของแม่หมูแน่สองช่องนะครับเนาะ ก็มีช่องพ่อหมูตกครกแม่หมูตกครกนะครับเนาะFC ทุกคนก็ถามว่า ลางคนก็บ่เห็น พ่อหมูก็อยากฝากนะครับเนาะ ถ้าอยากเห็นพ่อหมูกดติดตามช่องร้านส้มตำพ่อหมูตกครกไว้นะครับเนาะครับแม่หมูตกครกเพราะว่าพ่อหมูสิลงช่องพ่อหมูแน่ช่องแม่หมูแน่ ช่วงใดว่างกับบ่ว่างครับช่วงนี้ งานหลายครับช่วงนี้บ่แม่นว่าตำบักหุ่งหลายครับออกไปอยู่ทุ่งนาครับเฮ็ดห้องน้ำแน่ก็สิเฮ็ดเถียงนาแน่ไว้ พักนอนเล่นนั่งเล่นน้ำไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะว่าช่วงนี้ ก็หยุดยาวแน่เนาะ เอาก็มาเข้าเรื่องเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะก็สิว่าพอหมูเบาหลายใหญ่ห่างสไตล์เก่าสไตล์เดิม ขี้โม้หลายกว่าให้หวยสิว่าอยู่เนาะ ก็สิมีหวยทิดหลอดเนาะอัน FC หลายคนก็ฝากถามมาแน่หวยทิดหลอด พ่อหมูก็ได้ไปเอาน้ำพระเจ้ามาแล้วเพิ่นก็ให้ไอ้เป็น3ตัวคือเก่าเพิ่นแหล้วครับผมเดี๋ยวพ่อหมูจังสิขึ้นโซ่บอกก็สิมีเลขหวยสูตรคำนวณของพ่อหมูแล้วก็หวยสูตร วิ่งเนาะFC ก็สิเคยเห็นนี่ดอกเนาะพอพ่อหมูงวดที่แล้วก็ ให้พ่อหมูมีเวลาก็ให้ออกช่องแม่หมูก็ถือว่าเข้าอยู่ครับเนาะมาเบิ่งไอ้สูตรคำนวณร้านส้มตำครับผมของพ่อหมูสูตรพ่อหมูเองครับผม16 16 00เนาะสูตรนี้เนาะ ว่าเป็นสูตรธรรมดานะครับหายากสูตรนี้ว่ายูเรียพุ่นละเอาหวยวิ่ง คือสูตรเก่าของพ่อหมู4ออกสลากล้วนเนาะหวยวิ่งของพ่อหมู เด่นเนาะพ่อหมูเด่น พ่อหมูเด่น ครับเด่นแล้วก็จะให้วิ่ง นี่มา 100% ครับผม ครับวิ่งมา 100% เลยครับผม หวยวิ่ง ครับผม พ่อหมูให้หวยวิ่งงวดนี้ ก็สิเด่น7ครับผมเด่น7วิ่ง7ครับผม มักตัวร่องบ่ครับ มักตัวร่องเดี๋ยวพ่อหมูสิจัดตัวร่องให้ครับผม อันนี้ลอง ครับผมพ่อหมูบ่ไปใส่ไข่โลเขย่าบ่ไปพุ่นละครับผม ล่องแน่ก็สิเป็น5กับ6เนาะครับงวดนี้พ่อหมูมักล่องเด่น7รอง5กับ6เนาะอันนี้หวยวิ่ง400คูณ100เมตร บ่แม่นวิ่งพัดเด้อครับเด้อ FC เห็นบ่ เนาะ พ่อหมูบ่ค่อยมีเวลาสิไปไว้แน่งวดนี้เพราะว่ามื้อนี้สิออกไปทุ่งนาคือเก่านะฮะเก็บบักม่วงฝาก FC เก่านั่นแหละเนาะเอามาเบิ่งสูตรคำนวณทีนี้สูตรคำนวณเนาะสูตรคำนวณของพ่อหมูนี่ก็ สิมา เอา3ตัวตรงเอา3ตัวตรงก่อนเนาะ3ตัว ตรงตรง3ตัวตรงนี่มา 100% ครับผม3ตัวตรงแล้วก็2ตัวล่างบนเนาะ เดี๋ยวให้ FC งวดนี้พิจารณาเอาว่ามักตัวใดคือบ่มัก คัดเอาเด้อ FC ครับผมพ่อหมูได้นี่พ่อหมูสิเรียกเอาอยู่3คู่เน้นๆหนักนอกนั้นก็สิซื้อเบาๆครับผม3ตัวตรงๆของพ่อหมูก็สิเป็น657ครับผม พ่อหมูมัก7อยู่หลักหน่วยครับผม แล้วก็เป็น45 46 47 57 67 94ครับผม คือ พ่อหมูมักดักดักเด่นเด่นเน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 ่น100% งวดนี้ว่าสิหาไอ้ เงินเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยอยู่ก็สิเป็น6757นี่แหละครับผม กับ54ครับน่าสิเน้น7แน่งวดนี้เนาะ74 54 67พ่อหมูมักแห้ง ครับผม FC เห็นบ่เนาะพ่อหมูก็สิผ่านไปไว้แน่เนาะครับเนาะ เราว่าพ่อหมู มื้ออื่น เป็นวันที่1บ่เหรอวันที่1หวยบ่ได้ออกเนาะออกวันที่2พ่อหมูก็สิไปสรุปอาจเป็นยามแลงของวันที่1สรุป หวยทุก สำนักให้แม่หมูสรุปให้ดอกเนาะเพราะช่องพ่อหมูอาจจะบ่ได้สรุปแต่ สรุปช่องแม่หมูตกครกเนาะครับ ใครอยากเห็นพ่อหมูแน่นี่ก็คือพ่อหมูบอกละกดติดตามพ่อหมูตกครกไว้นะครับเด้อเพราะว่าบางที่ก็ลงในช่องของพ่อหมูเนาะก็ฝากแน่ฝาก FC ฝาก FC ทุกคนนะครับเนาะท่านผู้ชมทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อหมูแน่เนาะแล้วก็สิมาถึงของ หวยทิดหลอดเพิ่นฝากมาทิดหลอดงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้8 178กับ818เนาะก็ ของเพิ่นถ้าเล่น3ตัวหมุน6ประตูเขาสิเข้าของเพิ่นตางวดนี้เพิ่นก็ให้มา3ตัวตรงคือเก่าครับผม3ตัวตรงเนาะ กับผู้FC ก็เอาไปหมุน6ประตูคือ2ประตูก็ได้นะมักตัวไหนก็เอาตัวนั้นยืนเนาะอันนี้หัวที่หลอดเพิ่นที่ผมโทรถามเพิ่นว่า เพิ่นได้ตัวนี้เนาะที่ FC ถามมาว่าตามของทิดหลอดเห็นไหมทิดหลอดก็มีซ้ำนี่ครับแบบเก่าเพิ่นเนาะ ก็สิเอิ้นทิดเนาะเพิ่นยังบ่ได้บวชฮอดเป็นจารย์ก็เลยเป็นทิดก่อน <laughs> ถ้าเป็นจารย์เพิ่นสิเว้าหลาย ของเงินของทิดหลอดเนาะครับเนาะเห็นบ่ FC เบิ่งของทิดหลอดเนาะเพิ่นก็สิให้296 297ครับผม งวดที่แล้วเพิ่นก็รับประกันก็มาทั้ง8ทั้ง7มาเบิดเลยของเพิ่นก็ได้8กับ7มาเต็มเลย เห็นแล้วเนาะ FC เห็นแล้วเนาะ ถ้าเบิ่งเต็มๆของพ่อหมูก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะของพ่อหมูครับ ฝาก FC ทุกคนครับเนาะ ทั้งวิ่งทั้งนี่ เห็นเนาะ FC พ่อหมูเด่น7รอง6รอง5แล้วก็3ตัวตรงๆแล้วก็2ตัวล่างบนเนาะครับ พ่อหมูสิไปไหวแน่เนาะกับของทิดหลอด ครับผม คลิปนี้สำหรับพ่อหมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อหมูด้วยครับเนาะครับผมพ่อหมูสวัสดีครับ